สวัสดีครับผม The Ranch เพื่อนๆเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับ ลูกวัวที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยพิการนะครับผมจะเป็นขางอหรือหางอเนี่ยอันนี้ยัง พอทำใจได้นะครับผมแต่ว่า คลอดออกมาแล้วเนี่ย ปากเบี้ยวอย่างเงี้ยนะครับผมมัน น่าสงสารมากนะครับ ผมสงสารลูกวัวตัวนี้มากๆนะครับที่คลอดออกมาแล้วเนี่ย ปากบิดปากเบี้ยวอย่างนี้นะครับตัวนี้คือไม่ได้เบี้ยวธรรมดานะครับผมปากข้างๆที่ เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันฉีกไปถึง ต้นหูเลยนะครับคือมันผิดรูปมากๆนะครับผม หรือถ้าจะเรียกก็คือ ถ้าเป็นคนเราก็คง เพดานโหว่ประมาณเนี้ยก็คือถ้าวัวตัวนี้ก็คงจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับคือปากเบี้ยวปากผิดรูปนะครับ ดูดนมไม่ได้นะครับผมดูดนมไม่ได้เนี่ยถ้าเขาโตขึ้นมาถ้าเขารอดแล้วเขาโตขึ้นมาเนี่ยเรื่องกินหญ้านี่คงไม่ต้องพูดถึงนะครับคงเคี้ยวไม่ได้แน่นอนนะครับผมแค่กินนมยังไม่ได้เนี่ย มัน น่าสงสารมากนะครับผมตัววัวตัวนี้นะครับคลอดได้2วันนะครับ ก็คือ ตอนคลอดออกมาเนี่ยก็คลอดออกมาปกตินะครับผมสมบูรณ์แข็งแรงปกตินะครับผมครบทุกอย่างนะครับแต่พอมาดูตรงหน้าแล้วเนี่ยคือ ปากของเขาเนี่ยผิดรูปเลยนะครับผมแล้วผมไปจับดูนะครับตรง ใต้กรามเขาเนี่ยกระดูกเนี่ยมันผิดรูปไปเลยนะครับมันจะเป็น กระดูกโค้งโค้งงอหักผิดรูปไปเลยนะครับตัวนี้ผมก็ไม่รู้สาเหตุนะครับว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ คือ จะเป็นแม่พันธุ์ ช่วงท้องเนี่ยแม่พันธุ์ไม่สมบูรณ์หรือเปล่าอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับผม แต่ออกมาเนี่ยมันหาสาเหตุไม่ได้นะครับคืออันดับแรกเนี่ย สงสารมากๆนะครับ คือตั้งแต่เลี้ยงวัวมาเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับผม ลูกวัวที่คลอดออกมาแล้วเนี่ย ปากเบี้ยวแบบนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากที่ผมเห็นเนี่ย ถ้าลูกวัวไม่แข็งแรงเนี่ยก็คือเขาจะแท้งก่อนคลอดอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าในกรณีที่คลอดออกมาแล้วเนี่ยขาหน้างอเป็นขาสิงเนี่ยอันเนี้ยมันก็ยังพอมีวิธีแก้ไขรักษาใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าคลอดออกมาแล้วเนี่ย ปากบิดปากเบี้ยวเนี่ยก็คือเราไม่มีวิธีแก้ไขจริงๆนะครับผมและผมก็ไม่รู้นะครับว่า จะต้องแก้ไข ยังไง นะครับเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเพราะว่าปากของเขาเนี่ยมัน ผิดรูปไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่รู้สาเหตุด้วยนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับแต่ว่า ในเมื่อเขาคลอดออกมาแล้วเนี่ยมันมีชีวิตมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ทำได้ก็คือต้องดูแลเขาไปก่อนนะครับ ก็ อันดับแรกที่ผมทำแก้ไขก่อนเลยนะครับก็คือ ไปซื้อนมผงนะครับผมมาชงป้อนนะครับ ส่วน เขาจะอยู่หรือว่าจะไปเนี่ยก็คงต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมแต่ว่า ก็ต้องทำใจไว้นะครับผมเพราะว่า สงสารนะครับถ้าคลอดออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ผมว่า เลือกที่ให้เขาหลุด ระหว่างท้องจะดีกว่านะครับ เพราะว่าคลอดออกมาเป็นชีวิตแล้วเนี่ย คือ เราก็ไม่กล้าทำอะไรใช่ไหมครับผมนอกจาก ดูแลเข้าไปนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ผมเคยเจอเหตุการณ์นี้หรือว่าเพื่อนๆมีวิธีแก้ไขนะครับ ก็ช่วย แนะนำผมด้วยนะครับ ผมแต่ว่า ผมมองแล้วเนี่ยมันคือจะแก้ไขยากแล้วนะครับ ก็ ต้องปล่อย ไปตามกาลเวลานะครับ ผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Ranch ด้วยนะครับผมแล้วก็ผมจะพยายาม อัพ คลิปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ